ชาวลัคนาราศีเมษเดือนกุมภาพันธ์นี้มีโอกาสรับโชคใหญ่ และพบคนรักเป็นอย่างไรไปชมกันนะครับ สวัสดีครับผมหมอเอกสิบดาว ช่องพี่หมอจะเป็นการพยากรณ์โหราศาสตร์ในระบบ10ลัคนา ซึ่งจะแตกต่างจากดวงราศีจักรทั่วไป รวมถึงการอัปเดตดวงดาวย้ายราศีและเหตุการณ์สำคัญทางดวงดาวที่มีผลต่อทุกลัคนาราศี ถ้าไม่อยากพลาดอย่าลืมนะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ อึดและทนได้ทุกสภาวะต้องยกให้ลัคนาราศีเมษนะครับ เป็นลัคนาราศีที่เก่งและขยันมากๆนะครับ ต้องบอกว่าเหนื่อยมาหลายปีมากๆ และรอบที่ผ่านมาเป็นบททดสอบครั้งใหญ่มากๆเลยนะครับ แต่สู้ความอดทนของชาวลัคนาราศีเมษไม่ได้เลยนะครับ ย้อนกลับไปในปี 2559 นะครับ ดาวบาปเคราะห์ใหญ่คือดาวมฤตยูเข้ากุมจุดเกิด บอกเหตุเรื่องร้ายนับจากจุดนี้นะครับ ประกอบกับพระราหูทำมุมร่วมลัคนาและดาวดีตกที่เสียกันหมดนะครับ จึงเป็นช่วงเวลาที่มีเคราะห์จริงๆ นับตั้งแต่นั้นมานะครับ เข้าสู่ปี 2561 นะครับ ดาวเสาร์เข้าทำมุมร่วมอีกครั้งนะครับ รอบนี้ส่งผลเรื่องความเหนื่อยในงานนะครับ ติดขัดเรื่องการงาน แต่เป็นปีที่พอจะมีความรักที่ดีเข้ามาบ้างนะครับ เข้าสู่ปี 2562 ของจริงมาแล้วนะครับ พระราหูย้ายโยกหน้า ทำมุมร่วมกับดาวเสาร์ ใครปีอายุมีเคราะห์ในช่วงปีนี้หนักแน่นอนนะครับ ถูกหลอกถูกโกงจากคนใกล้ตัวนะครับ เพื่อนฝูงหักหลังยืมเงินไม่ได้คืนนะครับ ธุรกิจการงานเริ่มมีปัญหานะครับ ในช่วงนี้หนักพอสมควรเลย เข้าสู่ปี 2563 นะครับ มาซ้ำเรื่องเงินเต็มๆที่ผ่านมานะครับ รายได้ลดน้อยลงนะครับ บางคนธุรกิจไปไม่ไหวต้องปิดตัวลง คนทำงานประจำตกงานมีผลโดยตรงนะครับ ทำให้การเงินติดขัด ขาดสภาพคล่องมาก เป็นหนี้สินกันเยอะมากๆนะครับ จนถึงปัจจุบันตอนนี้เลยนะครับ มีจุดเปลี่ยนแปลงสำคัญนะครับของชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ใครยังไม่ได้ดูกดลิงก์ด้านบนนี้ได้เลยนะครับ จะมีโอกาสและจุดเปลี่ยนเรื่องงานเข้ามา ถ้าใครได้เปลี่ยนแปลงในช่วงนั้นแล้วนะครับ จะเป็นจุดเปลี่ยนที่ดีมากๆครับ เพราะในช่วงดาวโคจรรอบนี้บอกเหตุว่าเปลี่ยนแปลงแล้วดีแน่นอน หรือใครที่กำลังตัดสินใจที่จะย้ายงานเปลี่ยนงานในช่วงนี้ยังเปลี่ยนแปลงได้เช่นกันนะครับ หรือบางคนจะเริ่มธุรกิจใหม่ ขยายงานทำได้เลยนะครับ เพราะมีโอกาสสำเร็จสมหวังได้ในปีนี้แน่นอน อาจจะมีติดขัดหน่อยในช่วงแรกๆนะครับ แต่ต้องบอกว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญมากๆในชีวิตของชาวลัคนาราศีเมษเลยนะครับ และในเดือนกุมภาพันธ์นี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมากนะครับในเรื่องการเงินและโชคลาภนะครับ เพราะในวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2564 นี้ ดาวสำคัญอย่างดาวศุกร์นะครับ เจ้าเรือนแห่งการเงินโคจรย้ายราศีเข้ามาพบลาภะนะครับ บอกเหตุชัดเจนว่ามีโชคลาภการเงินเข้ามานะครับ สำหรับใครสายเสี่ยงโชคนะครับ เตรียมตัวได้เลยงวดวันที่ 1 มีนาคม 2564 นี้มีโอกาสมากๆในการเสี่ยงโชคนะครับ จะถูกมากหรือน้อยเนี่ยอยู่ที่วาสนาในดวงกำเนิดของแต่ละคนนะครับ ต้องเช็คดวงหรือเปิดดวงชะตากันดูอีกทีว่าโอกาสที่ได้โชคใหญ่มีหรือไม่ในดวงกำเนิดนะครับ ถ้าใครในดวงกำเนิดมีดวงที่จะรวยช่วงเวลานี้เหมาะมากๆในการรับโชครับเงินก้อนใหญ่ครับ รวมถึงเรื่องความรักด้วยนะครับ ที่จะเข้ามาแล้วก็พบ คนรักเนื้อคู่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เช่นกันนะครับ ถ้าใครสนใจที่จะเปิดดวงชะตาส่วนตัวนะครับ เพื่อจะได้รู้ดวงกำเนิดของตัวเองนะครับ พี่หมอจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนี้นะ หรือจะเข้ากลุ่ม LINE Facebook Group ได้นะครับ ทางช่องทางนี้ได้เลยนะครับ ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษรับโชคใหญ่กันทุกคนนะครับ และพบเนื้อคู่ครองคนรักตามที่ตั้งใจกันไว้นะครับ ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ชมคลิปก่อนใครในจังหวะที่ดาวย้ายและส่งผลต่อลัคนาราศีของเรานะครับ เจอกันคลิปหน้าลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ